สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ ครัวย้งวันนี้จะมา รีวิว คะน้าปลาเค็ม อร่อยอร่อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะคะน้าปลาเค็มเมนูเด็ดเลยนะ นี่นะ คะน้ากรอบๆนะฮะปลาเค็ม เค็มๆนะฮะอร่อยอร่อย นะฮะ นี่นะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมกันได้นะ ไปทำรับประทานได้เลยนะ ง่ายๆนะอร่อยนะฮะ ถ้าไม่มีปลาเค็มก็อาจจะใช้เป็นคะน้าปลากระป๋องก็ได้นะฮะแปลกดีนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะอร่อยอร่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะ เดี๋ยวขอชิมสักนิดหนึ่งนะ นี่นะ นี่ลองชิมดู คะน้าปลาเค็มนะ นี่ นี่ อร่อยอร่อย ปลาเค็ม ปลาเค็มนี่ไม่อย่าใช้ปลาเค็มที่มันเค็มมากนะ นี่ อร่อยคะน้ากรอบๆนะ กรอบๆคะน้านี่นะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะหรือจะทานกับข้าวต้มเนี่ย ข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มขาวนะ จะอร่อยมากๆเลย นะฮะนี่ฮะ มาชิมกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ฮะ อร่อยอร่อยนะฮะ ส่วนประกอบการทำคะน้าปลาเค็มเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิป ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ไปชมกันได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะฮะ อร่อยมากๆเลยเนี่ย นะ นี่นะฮะ เมนูเด็ด คะน้าปลาเค็ม นะกิ้วกิ้วกราบกราบเลยนะจ๊ะทานแล้วจะกราบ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 เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะ นะหายหิวเลยนี่นะ นี่ อร่อยอร่อย นะ โอเคนี่นะ เมนูอร่อยอร่อย คะน้าปลาเค็ม สูตรเด็ดนะฮะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ นี่นะคะน้าปลาเค็มอร่อยอร่อยนะจ๊ะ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  นี่นะมาชิมกันเลยนะฮะมาคะน้าปลาเค็ม นี่นะฮะอร่อยอร่อย ชิมกันหน่อยชิมกันอีกรอบ นี่นะคะน้ากรอบๆน่ารับประทานนะ อร่อยอร่อยเลยนะนี่ อร่อยอร่อย น่ารับประทาน อร่อยถูกใจ มาทานกันเลยฮะ เมนูเด็ดคะน้าปลาเค็มนี่นะ อร่อยอร่อยจ้า นี่นะ กินแล้วกิ้วกิ้วกราบกราบเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะ สูตรเด็ดเลยนะ นี่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปอ้อและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บ หอมกุญชา